ชีวิตคนเป็นแม่นะยามทุกข์ใจจะขาด แม้กระทั่งสุดท้ายชีวิต ไม่อยากจะอยู่ในโลกนี้กับปัญหาที่เจอแต่ถ้าเมื่อคิดถึงหน้าลูกอืมดึงสติย้อนกลับมานะเออแก้ไขและสู้ชีวิตเพื่อลูกกอดลูกเป็นพลังอืมเพราะชีวิตเราสร้างมาด้วยตัวเอง นะผลักดันให้เขาจนเติบโตบอกเลยว่าแม่ทำเพื่อลูกได้เนาะเด็กสมัยนี้นะคะเสมอยายจ๋าเนี่ยตอนที่มีปัญหาชีวิตตอนยี่สิบสี่เลิกกับพ่อปัญหาหลายทางเข้ามายายจ๋าคิดจะตุยตัวเองเหมือนกันนะแต่สุดท้ายแวบสุดท้ายนึกถึงหน้าลูกดึงสติกลับมาบอกว่าตูตายไม่ได้นะชีวิตต้องอยู่ต่อไปเพราะลูกเรายังอยู่แล้วใครจะเลี้ยงถ้าวันนั้นไม่มองลูกหรือไม่มีลูกบอกเลยบายบายไปตั้งแต่อายุยี่สิบสี่ย่างเข้ายี่สิบห้าแล้วพี่น้องคะนี่แหละถึงบอกว่าหัวอกคนเป็นแม่คนพอมีลูกขึ้นมาหนึ่งคนนะฮะอืมชีวิตทุ่มเทให้กับเขา เอ่อจนเขาเติบโตพอเติบใหญ่ขึ้นมานะเขาไม่ได้ดั่งใจไม่เป็นดั่งใจกับความทุกข์ยากลำบาก จุกอยู่ในหัวใจอยู่เด้ แอบร้องไห้นิดๆแต่สุดท้ายเออคนอย่างเราก็ต้องปลงว่าเออเนาะลูกสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยเรานะเออและถ้าเราห่วงแต่น้อยใจลูกเนาะเราก็ตุยเปล่า อ่าชีวิตเป็นของเขา เราผ่านพ้นปัญหาตัวเองและเลี้ยงลูกมาจนโต ก็คอยดูชีวิตของเขาว่าเขาจะเจออะไรนะฮะยิ่งตอนลูกเจ็บเนาะช่วงเลิกลาครอบครัวบอกเลยนี่แม่เจ็บยิ่งกว่าแต่ต้องกลืนเข้าไปในหัวใจเพราะประสบการณ์นั้นมันเป็นประสบการณ์ที่เขาจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเขาเองเพราะเขาไม่ฟังคำเตือนของแม่ดึงไปในทางที่ดีมันไม่ใช่ข้อคิดแนวคิดของเขาเขาก็ไม่เอานะสุดท้ายเขาก็มีปริญญาชีวิต อืมของเขาเองเจ็บเองจบเองถอยหลัง กลับมาอ่าซบอกแม่เองนะคะแล้วก็มาติวเข้มกันใหม่เรียนรู้กันใหม่เด้เพราะแม่เรียนรู้กับลูกเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีวันจบสิ้น นะจริงๆณวันนี้ก็เช่นกันเพราะฉะนั้นเติมพลังกำลังใจกันเด้อแม่เอ่ยพ่อเอ่ยอย่าห่วงแต่น้อยอกน้อยใจนะคะได้บ้างเสียบ้างไม่เป็นไรนะคะบางทีลูกเราก็ยังไม่ร้ายเท่ากับลูกคนอื่นเปรียบเทียบเอาเนาะก็ถือว่าโชคดีละบุญเราได้แค่นี้การรักษาเอา <laughs> ดีกว่าไม่ได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่ได้เอาซะเลยก็คิดซะว่าเราเลี้ยงเขามาจนโตแล้วชีวิตเป็นของเขาเขาก็ต้องเดินเลือกในทางของเขาที่เขาคิด เขาอ่านนะเราเพียงแค่หวังว่าวันหนึ่งเออเขาคิดได้อาจจะย้อนกลับมาหาเราเองแต่ถ้าเขาคิดไม่ได้ก็ปล่อยเขาไปชีวิตเขาเราก็อย่าลืมรักษากายใจตัวเองเด้อแม่เอ๋ยพ่อเอ๋ย